สวัสดีครับ เอ็ม อี พี เนาะป หก วันนี้เรียนผ่านคลิปนะครับ ยังอยู่ที่เรื่องของแรงนะครับ เป็นการสรุปเรื่องแรงทั้งหมดนะคะทั้งเนื้อหาป สี่ ป ห้า ป หก เนาะ วันนี้แรงโน้มถ่วงไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นแรงลัพธ์และแรงเสียดทานนะครับ อ่า วันนี้จะเป็นเรื่องของแรงลัพธ์นะครับ แรงลัพธ์เนาะจะเหมือนกับผลลัพธ์เลยนะครับ แรงลัพธ์นะเหมือนกับผลลัพธ์ ผลลัพธ์คืออะไรก็เอาเอาเลขมาบวกกันให้ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ เลขมันลบกันให้ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับ เวลาเราจะหาแรงลัพธ์เนาะ เวลาแรงกระทำต่อวัตถุต่างๆนะ เนื่องจากแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้ ดังนั้นแรงเนี่ย เราจะต้องใช้ลูกศร ในการแสดงทิศทางของแรงนะครับ อย่างเช่นภาพนี้เราจะเห็นว่า มีแรงมากระทำต่อวัตถุ โต๊ะตัวเนี้ยสามแรงใหญ่ๆอ่ามีแรงมากระทำต่อโต๊ะตัวเนี้ยด้วยสามแรงใหญ่ๆ ซึ่งแรงเราเรียนไปจากคาบที่แล้วแล้วว่าแรงจะมีหน่วยเป็นนิวตันเนาะ แรงแรกกระทำต่อวัตถุ ด้วยแรงสามนิวตัน แรงที่สองกระทำต่อวัตถุด้วยแรงสี่นิวตัน แรงที่สามกระทำต่อวัตถุด้วยแรงหนึ่งนิวตัน อ่ามีสามแรงนะแรงที่หนึ่งแรงที่สองแล้วก็แรงที่สามนะครับ แรงไม่ได้บอกแค่ตัวเลขนะเราจะต้องดูทิศทางของมันด้วยอย่างเช่นข้อนี้เราจะเห็นว่าแรงเนี่ยมีทิศทาง ไปทาง ขวามือของนักเรียน นะหัวลูกศรมันจะบอกเนี่ยมันไปทางขวามือนักเรียน แรงไปจะทางไปทางขวามือนักเรียนแรงที่หนึ่งแรงสามนิวตันก็ไปทางขวามือแรงที่สองสี่นิวตันก็ไปทางขวามือแรงที่หนึ่ง ออกด้วยแรงหนึ่งนิวตันก็ไปทางขวามือ อ่าเหมือนกับคนมีคนอยู่สามคน มาช่วยครูผลักโต๊ะหน่อยอย่างเงี้ยคนที่หนึ่งออกแรงสามนิวตันคนที่สองออกแรงสี่นิวตันคนที่สามออกแรงหนึ่งนิวตัน ไปทางขวามือหมดเลยอ่ะช่วยกันดันโต๊ะ แบบเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวลูกศรมันไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับเราจะเอาค่าของแรง ทั้งสามแรงเนี่ยมาบวกกัน หัวลูกศรไปทางเดียวกันเอาไปบวกกันเหมือนกับคนช่วยกันดันโต๊ะคนที่หนึ่งก็ดันคนที่สองก็ดันคนที่สามก็ดันดันไปทางเดียวกัน ดังนั้นเวลาเราหาแรงลัพธ์ หัวลูกศรมันไปทางเดียวกันเราจะเอาไปบวกกันนะครับก็คือเอาสามเห็นไหมเอาแรงที่หนึ่งละแรงที่หนึ่งมีค่าเท่ากับสามเนาะไปบวกกับสี่ ไปบวกกับหนึ่ง เท่ากับแปด นิวตัน แบบเนี้ยตัว N ตอนนี้เราไม่ต้องจดอะไรสักอย่างนะนั่งฟังฟังให้เข้าใจนะครับเพื่อจะไปประยุกต์ได้ในการทำข้อสอบ เผื่อใครไปสอบในที่ต่างๆเนาะป หกแล้ว ก็จะได้ความรู้ไปใช้สอบนะครับ แรงลัพธ์คือเหมือนผลลัพธ์ อยากรู้ว่าแรงรวมทั้งหมดนะมีเท่าไหร่ก็เอาแรงมาบวกหรือว่าลบกัน ถ้าหัวลูกศรมันไปทางเดียวกันทั้งหมดเนี่ยแสดงว่ามันออกแรงช่วยกันเมื่อคนออกแรงช่วยกันเราก็ต้องเอาแรงมาบวกกันเนาะมีสามแรงด้วยกันแรงที่หนึ่ง สามนิวตันก็เอาสามมาแรงที่สอง สี่นิวตันก็เอาสี่มาแรงที่หนึ่งเออแรงอีกแรงหนึ่งเป็นหนึ่งนิวตันนะครับก็เอามาเอามาบวกกันรวมกัน เป็นแปดนิวตันแสดงว่า โต๊ะตัวเนี้ยถูกกระทำโดยแรงแปดนิวตันกระทำผลักมันไป หัวลูกศรไปทางเดียวกัน อันนี้เป็นการหาแรงลัพธ์นะครับ ต่อไปมาดูข้อสองบ้างเอาแล้วตอนนี้ หัวลูกศรปนกันไปแล้วนะครับตอนนี้มีแรงมากระทำอยู่ทั้งหมดห้าแรงแรงที่หนึ่งแรงที่สองแรงที่สามแรงที่สี่และก็แรงที่ห้าอ่ะฮะ เวลาหาแรงลัพธ์เนาะหัวลูกศรเหมือนกันต้องเอาไปบวกกันก่อนจะเห็นได้ว่าฝั่งเนี้ยฝั่งที่ครูกำลังเขียนนะครับก็คือมีแรงที่หนึ่งแรงที่สองแรงที่สามเนาะหัวลูกศรมันไปทางเดียวกันเราก็ต้องเอาไปบวกกันโดยเอาสอง อ่าแรงที่หนึ่งมีสองนิวตันเนาะแรงที่สองมีห้านิวตัน แรงที่สามมีสามนิวตัน เอาไปบวกกัน รวมกันเป็น สิบนิวตันอ่าแรงฝั่งหนึ่งออกแรงด้วยสิบนิวตันผลักโต๊ะไป ฝั่งหนึ่งนะหัวลูกศรไปฝั่งหนึ่งไปเดียวไปทางเดียวกันนะครับออกแรงไปด้วยแรงสิบนิวตันผลักโต๊ะไป แต่มันยังไม่หมดมันมีแรงที่สี่ที่ห้ามาอีก เหมือนกับโอ้โหผลักแข่งกัน อีกฝั่งหนึ่งแรงที่สี่ที่ห้าออกแรงด้วยแรงหนึ่งนิวตัน กับแรงสี่นิวตัน อ่าหนึ่งนิวตันกับสี่นิวตันเนาะเป็นห้านิวตัน อ่าผลักกันคิดว่าฝั่งไหนชนะ อ่ามันก็จะเป็นฝั่งนี้ชนะฝั่งที่เป็นสิบนิวตันเนี่ยเห็นไหม อีกฝั่งหนึ่งออกแรงด้วยห้านิวตัน ดังนั้นเราหาแรงลัพธ์ได้นะครับ แรงลัพธ์เนี่ย มันยังไม่จบสิ้นนะมันต้องเอาสิบ อ่าฝั่งหนึ่งอะออกแรงสิบนิวตันอีกฝั่งหนึ่งออกแรงด้วยห้าก็เอาสิบลบห้า สิบลบห้าเหลือห้านิวตัน ข้อนี้เราจะตอบว่าแรงลัพธ์เท่ากับห้านิวตัน อะไรที่หัวลูกศรเหมือนกันก็มาบวกกันหัวลูกศรเหมือนกันก็มาบวกกันเมื่อไหร่ก็ตามหัวลูกศรมันต่างกันเราก็เอาสองฝั่งมาลบกัน แรงหนึ่งแรงสองแรงสามรวมกันเป็นสิบนิวตันแรงสี่แรงห้ารวมกันเป็นห้านิวตันหัวลูกศรไปคนละฝั่งก็เอามาลบกันข้อนี้ตอบห้านิวตันนะครับแรงลัพธ์ ซึ่งยังไม่จบนะ เวลาเราบอกแรงเนี่ยเราจะไม่ได้บอกแค่ตัวเลขแค่นี้บอกว่าห้านิวตัน เราต้องบอกว่าวัตถุเคลื่อนไปทางไหน อ่าวัตถุจะเคลื่อนไปทางไหนดี ซ้ายหรือขวามือนักเรียน วัตถุก็ต้องเคลื่อนไปทางขวามือนักเรียนนะครับทางฝั่งสิบนิวตัน วัตถุจะเคลื่อนไปทางขวามือ เพราะขวามือเนี่ยออกแรงตั้งสิบนิวตันเนี่ยมันก็ชนะอยู่แล้วเนาะ อีกฝั่งหนึ่งออกแรงห้านิวตันมันก็ต้องเคลื่อนไปทางฝั่งขวามือนักเรียนหรือเคลื่อนไปทางฝั่งที่เป็นแรงสิบนิวตันนั่นเอง แรงลัพธ์จะเท่ากับห้านะครับท้ายที่สุดเราหาแล้ว เนี่ยเห็นไหมบวกลบง่ายนิดเดียวเองถ้านักเรียนเข้าใจเนื้อหานะมันไปทำข้อสอบต่อยอดได้อีกเยอะเลย มาดูข้อสามครับเนี่ยเห็นไหมหัวลูกศรฝั่งเดียวกันเอามาบวกกันนะมีสองบวก สามเท่ากับห้า อ่าหัวลูกศรเหมือนกันเอาไปบวกกันเป็น สี่จุดห้า ฝั่งนี้ เอาห้าลบ สี่จุดห้า เหลือ ศูนย์จุดห้า นิวตัน ตัว N ใหญ่ก็ได้นิวตันนะครับ จบแล้ว ศูนย์จุดห้า นิวตัน ต่อยังไม่จบอีกละ วัตถุเคลื่อนไปทางไหนก็ต้องเคลื่อนไปทาง ห้า นิวตัน อ่าเพราะว่าห้ามันเลขมันเยอะกว่ามันก็ชนะใช่ไหม วัตถุก็จะเคลื่อนไปทางขวามือนักเรียนนะครับ อ่าแบบนี้บ้างอ่ามาดูกรณีที่สี่บ้างอ่าฝั่งนี้รวมกันหมดเลยเป็น หกนิวตัน ฝั่งนี้รวมกันหมดเลยเป็น สามนิวตัน หัวลูกศรไปคนละทางหัวลูกศรไปคนละทางเอาไปลบกันหกลบสามเหลือ สามนิวตันจบแค่นี้เลย แล้ววัตถุก็จะเคลื่อนไปทางขวามือนักเรียนอีกเช่นกันนะครับเคลื่อนไปทางหกนิวตัน อ่าอันนี้จบแล้วนะครับเรื่องของแรงลัพธ์เนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะแรงลัพธ์มันเท่ากับศูนย์อ่าอันนี้โน้ตไว้โน้ตไว้เมื่อไหร่ก็ตามแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์นิวตันวัตถุจะไม่เคลื่อนที่นะครับวัตถุจะอยู่นิ่ง ต่อไปแรงเสียดทานนะครับเมื่อกี้นี่คือหนึ่งบทใหญ่ๆเลยนะสรุปย่อให้นะครับแรงเสียดทานแรงเสียดทานคืออะไรแรงเสียดทานคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่นะครับ คือคำนี้อันนี้ เมื่อไหร่ก็ตามเราออกแรงดึงวัตถุ สมมติชายคนนี้เอาแรงดึงวัตถุไปทางนี้ มันจะมีแรงเสียดทานเกิดที่ผิวของวัตถุ โดยมีหัวลูกศรอีกฝั่งหนึ่งนักเรียนออกแรงไปทางไหนแรงเสียดทานจะเป็นแรงตรงกันข้ามจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นักเรียนออกแรงไปทางไหนนะแรงเสียดทานจะเป็นแรงตรงกันข้ามจะอยู่อีกทิศทางหนึ่งนักเรียนสังเกตลูกศรได้ มันจะอยู่ตรงข้ามกับแรงที่ออกออกแรงไปทางไหนแรงเสียดทานจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเกิดบริเวณผิวของวัตถุนั่นเองนะครับ วัตถุใดที่มีพื้นผิวขรุขระจะมีแรงเสียดทานมาก แรงเสียดทานคือแรงต้านการเคลื่อนที่นะแสดงว่ามันจะเคลื่อนที่ช้า วัตถุใดพื้นผิวขรุขระ จะมีแรงเสียดทานมาก แรงเสียดทานมากนะครับเพราะมันจะเคลื่อนที่ช้าอยู่แล้วผิวมันขรุขระเนาะ วัตถุใดเป็นผิวเรียบนะแรงเสียดทานมันจะน้อย มันก็จะไหลไปได้เร็วขึ้นนะครับ วัตถุใดผิวขรุขระแรงเสียดทานมากวัตถุใดและผิวเรียบนะครับแรงเสียดทานก็จะน้อย แรงเสียดทานคือแรงต้านการเคลื่อนที่เนาะ แรงเสียดทานคือแรงต้านการเคลื่อนที่ออกแรงไปทางไหนแรงเสียดทานจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเสมอนะครับต้านไม่ให้วัตถุเคลื่อนที่จะอยู่ที่ผิวสัมผัสของวัตถุเสมอ ถ้าผิวขรุขระแรงเสียดทานมากถ้าผิวเรียบๆแรงเสียดทานน้อย อ่ะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าน้ำหนักน้อยเหมือนคนตัวนี้น้อยเนาะเวลาเราจะดึงคนตัวนี้น้อยเนี่ยให้ไหลไปเนี่ย มันออกแรงนิดเดียวเอง อันเนี้ยถ้าน้ำหนักน้อยแรงเสียดทานก็จะน้อยตาม เคลื่อนที่ได้เร็วนะครับ ถ้าแรงเสียดทานเออถ้าน้ำหนักมากแรงเสียดทานก็จะมากตามเคลื่อนที่ได้ช้า อ่าดูที่มวลแล้วก็น้ำหนักของวัตถุนะน้ำหนักน้อยแรงเสียดทานก็จะน้อยตามเคลื่อนที่ได้เร็วแรงเสียดทานมาก เราก็จะเคลื่อนที่ได้ เอ่อช้านะครับหรือว่า น้ำหนักมันก็จะมากตามแรงเสียดทานนั่นเองอ่าอันนี้โน้ตไว้เลยนะครับอันนี้สำคัญนะครับกาดอกจันไว้เลยจดใส่กระดาษก็ได้สมุดก็ได้นิดเดียวสองบรรทัดนะครับเพราะเดี๋ยวจะเอาตรงเนี้ยไปใช้ทำภาระงานนะครับ อ่าฮะ เมื่อ เราเพิ่มแรงเสียดทานเนาะแสดงว่าแรงเสียดทานเนี่ยมีมากขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเพิ่มแรงเสียดทานเข้าไปนะ แรงเสียดทานคือแรงต้านการเคลื่อนที่ไม่อยากให้วัตถุเคลื่อนที่นะครับ ถ้าเราเพิ่มแรงเสียดทานเข้าไปวัตถุนั้นจะเคลื่อนที่ช้า แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราลดแรงเสียดทาน ลดแรงเสียดทานนะจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้สำคัญเดี๋ยวจะไปใช้ทำภาระงานนะครับเพิ่มแรงเสียดทาน วัตถุจะเคลื่อนที่ช้าถ้าลดแรงเสียดทานจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วนะครับ อ่ามาดูตัวอย่างบันไดลื่นหรือว่าบันไดที่สไลเดอร์ที่นักเรียนเรียกสไลเดอร์นะครับเป็นการเพิ่มหรือลดแรงเสียดทานนะ อ่า บันไดที่เราลื่นลงมาเนาะมันจะทำให้นักเรียนเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับดังนั้นจึงเป็นการลดแรงเสียดทาน ลดแรงเสียดทานก็คือลดแรงที่ต้านการเคลื่อนที่เนาะแรงเสียดทานคือแรงต้านการเคลื่อนที่เมื่อเราลดมันลงเนี่ยจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่เร็ว ต่อไป รองเท้าผ้าใบใส่วิ่ง อ่าถ้าพลิกเข้าไปดูใต้รองเท้าผ้าใบนะ มันจะมี พื้นผิวขรุขระเป็นรอยนะครับซึ่งผิวขรุขระตรงพื้นรองเท้าเนี่ยคือป้องกันเราไม่ให้เราลื่นล้มแบบนี้เป็นการเพิ่มแรงเสียดทานนะครับจะทำให้เราเคลื่อนที่ได้ช้าลงเราจะได้ไม่ล้มตอนเราวิ่งนะครับพื้นรองเท้าผ้าใบเนี่ยก็จะมีรอยอยู่แบบนี้เป็นการเพิ่มแรงเสียดทานนะครับทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลง ล้อของสเก็ตบอร์ดอ่าล้อแบบนี้เห็นไหมทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นยังไง เร็วขึ้นนะครับวัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นดังนั้นเป็นการลดแรงเสียดทาน และดอกยางของล้อดอกยางของล้อเห็นไหมเป็นขรุขระเลยเป็นผิวขรุขระนะครับ แบบนี้เป็นการเพิ่มแรงเสียดทานนะครับทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลง และสุดท้ายนะครับรองเท้าสเก็ตน้ำแข็งนะครับ รองเท้าสเก็ตน้ำแข็งนะเป็นการ ลดแรงเสียดทานนะครับลดแรงเสียดทานทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น อ่ารองเท้าสเก็ตน้ำแข็งนะเราจะทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนั่นเองเวลากีฬาสเก็ตน้ำแข็งเลื่อนไป เป็นการลดแรงเสียดทานครับ อ่าสำหรับเนื้อหาวันนี้มันมีแค่นี้นะครับสำหรับป .หก เอ็ม อี พี แต่ครูมีภาระงานผ่านกิจกรรม Word Wall หนึ่งอย่างเนาะเดี๋ยวครูส่งลิงก์ไปให้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็เล่นได้เลย จะเป็นเรื่องของแรงเสียดทานนะครับ อ่าเช่นลายนิ้วมือเป็นการลดแรงเสียดทานหรือเพิ่มแรงเสียดทานหน้าการที่มีรอยแบบนี้ อ่านักเรียนก็กดไปนะครับ เพิ่มแรงเสียดทานเนาะอ่าทำแบบนี้นะครับ สำหรับ เอ็ม อี พี ป หก วันนี้มีงานเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ใน อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ